ก็ขอกราบสวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในช่องกาปิดพีบีอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเล่นตัว3ดาวตัวผมนะครับผม มาเล่นลูกซองนะครับเหมือนเดิม นะครับผมก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ มายิงลูกซองปกติ โอเค เราก็ได้เจอห้องแล้วนะฮะเราก็ลุยเลยกันดีกว่านะครับ เฮ้ยแต่เสียงผมยังไม่ปรับนะท่านผู้ชมแป๊บนึงสักครู่นะฮะ อาจจะเสียงดังไปหน่อย
All right, let's move out.
โอเค เอกมาดนะฮะ เอกมาดได้อย่างเท่
Double kill. Triple kill. Helmet protection. Chain killer. Chain killer. Chain killer.
โอ้ย ตายเฉยท่านผู้ชม โดนจัดเลย ไม่ได้เล่นมาหลายวันนะ ไว้ โอ้โหกระพริบต่อหน้าต่อตาเลยนะ กระพริบกันนานจังอ่ะ ผมเผลอไปลบไอ้นี่ครับ ที่ตอนย้ายเซิร์ฟมาใหม่ๆ เผลอไปลบ ที่ เพิ่มระยะเวลาอมตะครับ เขาให้ฟรี ให้ถาวรด้วย ผมด้านไปลบ ผมก็นึกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ
Double kill. Triple kill.
โอ้โห คิวเอ้า เฮ้ย ยิงผมโดนได้ไงไม่ทราบ เฮ้ย ผมบั๊กเหรอ อ้าวใช้โปรแกรมโอ้โหทุกท่าน จบ หลุดนะฮะขึ้น พบโปรแกรมช่วยเล่นนะฮะแต่จริงๆก็ไม่ได้เล่นนะครับผม เหมือนว่าผมจะยิงหัวหรือเปล่าเมื่อกี้เลยหลุดนะฮะโอ้แบบนี้ประจำครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวมาก็ต่อกันเลย ผมก็จะไม่ตัดนะฮะช่วงที่ตอนหลุดผมจะไม่ตัดนะครับ ผมจะให้ดูกันนะฮะว่า เกมระบบเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ ทั้งโปรทั้ง ก็ผมไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวเขาว่าผมไม่ก้าวก่ายพวกเขานะ
Double kill, triple kill, chain killer.
นาน ลองโปรมาแล้วหนึ่ง ไม่รู้ร้องใครนะฮะ
Chain killer. Chain killer. Chain killer. Headshot.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระพริบนะครับ กระพริบนานจัดเลย ผมก็ได้เปิดพวก X มง X มากมานะฮะมันเท่ดีนะสำหรับผมผมว่ามันเฟี้ยวอ่ะ
Double kill.
เฮ้ยเอ้ยโอ้ยจะเหลาเหรอแหมแหมเรานี่ โอ้ยอู้อู้เติมเลือดก่อนนะ ตั้งหลักก่อน วุบ เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ย มาได้ไงมาจากหลังเฉย โอ้โหโดนเหล่าซะงั้นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเป้าเป้าเป้านิ่งๆหน่อยพี่เป้า เอ้ยมาดิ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 เออมา เม็ดเดียว นี่ มา โอ้โหตัวนี้อีกแล้วนะที่เหลาผมเมื่อกี้ด้วยรอบหนึ่งนะฮะ เพื่อนยิงคนเดียวแบบนี้ก็เสียวเลย เพื่อนยิงไปไหนเพื่อน แหมเพื่อนมายิงกันข้างหน้าได้ไหมล่ะเพื่อน มาลงมาลงมาเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน นะฮะความไวเมาส์มันรู้สึกจะเร็วไปไหม ปรับได้แค่นี้นะฮะสุดแล้วของผม ความไวเมาส์ผมยังเร็วนะผมปรับต่ำสุดแล้วนะครับเนี่ย
Triple kill. Helmet protection.
เดี๋ยวไปลุยกัน โอ้ แตก
Mass kill.
โอ้ยแม็กคิว โอ้ยโอ้ยแม็กใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะเฮ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจ โอ้ยไม่โดนไม่ออกโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนึงไปแล้วเฮ้ยนี่ตัวนึงโอเค เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอเคเอามา พร้อมไม่โดนนะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยลงมาลงมา เอาว่ะแบบนี้เอาว่ะครับ ยิงยศน้อยนะ ถ้ายิงยศโดดๆผมก็โอ้ผมก็เอ้า อีกแล้วนะนิสัยอย่างนี้รับไม่ได้ นิสัยอย่างนี้ เซฮายนะจ๊ะบายบายเลย เล่นเหลาอย่างนี้เลยเหรอ อยู่ไหนวะเหมือนมีคนยิงข้างๆด้วยนะ เอ็กมาดโคตรสวยนะครับผม อยู่ไหนยิงอยู่ไหนยิงอยู่ไหนมา ลงเหรอลงเหรอลงเหรอ นี่โดนฉอยโดนฉอย นึกว่ามะม่วงล่วงเฉยเลยนะครับ อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับวันนี้ กวนตีนนิดหน่อยนะ โดนรังแกมาเยอะ เออ เออเออเออ เออ ทำไมอ่ะ ว้ายอีกแล้วตัวเดิมนะครับ มันเป็นอะไรกับผมหรือเปล่าครับเนี่ยมันแค้นอะไรผมหรือเปล่า หรือผมยิงมันเยอะเยอะเยอะไป
Double kill. Triple kill.
โว้วโว้ว มาดิพวก เออยิงผ่านควันนะครับ นะ แต่มันก็เหนื่อยนะครับผม ผมก็เหนื่อยมากเลยนะฮะ โอ้โห ล็อกอินได้กระสุนครับผมมีคนสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ แล้วก็ อย่าให้เสียมารยาทนะครับ โอเค งั้นผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกด Like กดแชร์แล้วกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะอย่าลืมโอเคสวัสดีครับผม